เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อๆกันมาหลายคน รวบรวมและเรียบเรียงใหม่เพื่อมาเล่าสู่กันฟัง ในเขตป่าริมน้ำเขตติดต่อของประเทศเพื่อนบ้าน ครั้งหนึ่งเกิดไฟป่าขยายพื้นที่ออกไปอย่างกว้างขวาง ทำให้สัตว์ป่าหนีตายและสูญสิ้นชีวิตกันไปไม่น้อย แม้แต่พระธุดงค์ชรารูปหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในป่าแห่งนั้นยังแทบจะหนีไม่ทัน ขณะที่เก็บสัมภาระมุ่งหน้าจะไปที่ถ้ำใกล้ๆก็บังเอิญเห็นพวงไม้ขนาดใหญ่ มองเข้าไปเห็นลูกเสือตัวขนาดเท่าแมวหลบซ่อนอยู่ ตอไม้นี้คงจะไม่รอดจากไฟไหม้เป็นแน่ หลวงตาชราจึงได้จับเอาลูกเสืออุ้มไปด้วย โชคดีหรือปาฏิหาริย์ไม่ทราบเกิดลมฟ้าฝนคะนองไปทั่วจนฝนเทลงมาทันที ก่อนที่ป่าจะวอดไม่มีเหลือ เมื่ออยู่ในถ้ำหลวงตาไม่รู้ว่าจะหาอะไรให้ลูกเสือกิน เพราะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาก่อน เพียงแต่ว่าสัตว์หรือคนนั้นก็ต้องกินนมตั้งแต่ตอนเล็กๆเช่นกันแต่ในป่าแบบนี้คงจะหายากอยู่ หลวงตาจึงได้เนรมิตให้ลูกเสือนั้นกลายเป็นเด็กชายตัวน้อยหน้าตาน่ารัก แล้วอุ้มเดินออกไปที่หมู่บ้านที่ใกล้ที่สุด ขอนมจากหญิงที่มีลูกอ่อนให้เด็กชายกิน หลังชาวบ้านรู้ว่าหลวงตาจำพรรษาอยู่ในถ้ำ จึงได้นิมนต์หลวงตามาอยู่ชายป่าและตั้งเป็นสำนักสงฆ์ขึ้น ต่อมาก็จะเห็นเด็กชายเดินตามหลวงตาออกไปบิณฑบาตทุกเช้า ไม่มีใครรู้ใครถามว่าหลวงตานำเด็กน้อยคนนี้มาจากไหน คิดว่าหลวงตาคงจะเก็บเด็กที่พ่อที่แม่ทิ้งหรือยากจนเลี้ยงดูไม่ไหว จึงไม่มีใครที่จะสอดรู้สอดเห็นเรื่องนี้อีก หลวงตาคอยสั่งสอนอบรมเด็กชายเป็นอย่างดี เด็กชายก็เชื่อฟังเคารพนับถือหลวงตาเป็นอย่างมาก เติบโตไวกว่าเด็กทั่วไปก็ไม่มีใครแปลกใจอะไรในสมัยนั้น หลวงตาคอยสอนเสมอเรื่องการกินว่าห้ามกินเนื้อสัตว์เป็นเด็ดขาด ให้กินแต่ผักผลไม้แทน และคอยถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้ไว้ป้องกันตัวและทุกคืนตอนดึกๆก็จะพาเด็กน้อยเข้าไปในป่า เพื่อให้รู้ตัวตนตัวเองว่าเป็นอะไรมาก่อน หลวงตารู้ว่าท่านชราภาพมากแล้วคงจะอยู่สั่งสอนเด็กชายได้ไม่นานมากนัก และได้สั่งไว้เด็ดขาดว่าหากหลวงตาไม่อยู่แล้วปฏิบัติตามคำสอนอย่างเคร่งครัด และเข้าไปอยู่ในถ้ำที่หลวงตาพาไปตั้งแต่แรก คอยปกปักรักษาป่าและช่วยเหลือชาวบ้านผู้ที่มีพระคุณที่ให้ข้าวให้นมเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่หลวงตาท่านละสังขารขณะที่เด็กชายอายุได้เพียงสิบสองปี หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเจอกับเด็กชายอีกเลย การหายตัวไปอย่างลึกลับหลายคนก็เชื่อว่าเด็กชายเกิดจากอาคมของหลวงตา พอท่านละสังขารเด็กชายก็เกิดสลายหายไปด้วย และหลายคนก็เชื่อว่าเด็กชายกลับไปอยู่ถิ่นกำเนิดของตน ตามที่หลวงตาได้สั่งสอนเอาไว้ก่อนมรณภาพ แต่ยังไงก็ช่าง เรื่องของเด็กชายก็เลือนหายไปตามกาลเวลาความเสียหายของผืนป่าไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ภัยธรรมชาติเท่านั้น พวกที่เข้ามาตัดไม้ทำลายพืชพันธุ์และสัตว์ป่าให้เดือดร้อนก็มีมาก ต่อมาก็มีข่าวถูกเสือไล่ล่าขับไล่จนหนีกระเจิงไปหลายราย จากปากพวกที่เข้ามาบุกรุกป่าไม่ได้สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านมากนัก แต่กลับสมน้ำหน้าคนพวกนั้นเสียมากกว่า แต่คนพวกนั้นไม่เพียงแค่พบเจอเสือเท่านั้นยังมีหลายคนเคยพบเจอเข้ากับชายหนุ่มเดินหายเข้าไปในถ้ำแต่พอเดินตามเข้าไปกลับไม่เจอชายหนุ่มแต่อย่างใด บ้างก็ว่าเป็นลูกเทวดาบ้างก็ว่าเป็นพญาดาที่คอยปกป้องรักษาป่าและอีกหลายคนก็ไม่เชื่อถือเรื่องล่ำลือเพราะไม่เคยพบเจอกับตัวเองมาก่อนแต่กลับมีความต้องการที่จะล่าเสือซะเองเพราะเคยพบเจอมาแล้วและเรื่องของเสือก็ได้ล่วงรู้ไปถึงหูของผู้การในสมัยนั้นถึงคุณลักษณะเด่นของเสือตัวนี้จึงเกิดอยากจะครอบครองเสือตัวนี้ให้ได้ต่อมาเกิดการไล่ล่าเสือขนาดใหญ่เกิดขึ้น ชาวบ้านได้แต่หุบปากเงียบและสาปแช่งอยู่ในใจ เกิดการเปิดป่าไล่ล่าเสือด้วยอำนาจส่วนตัวของผู้การ ทำให้ชาวบ้านแถบนั้นและอีกหลายหมู่บ้านเดือดร้อนเรื่องการทำกินทั้งสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงถูกล่าไปเป็นเสบียงอาหารของคนพวกนั้นเสียสิ้นรวมทั้งพืชผักข้าวโพดข้าวฟางของชาวบ้านโดยไม่มีการเกรงอกเกรงใจเจ้าของบ้านเมื่อปล่อยไว้นานชาวบ้านยิ่งเดือดร้อนถ้าไม่พบเจอเสือคงจะไม่มีการถอดถอนกำลังเป็นแน่ช่วงเที่ยงของวันหนึ่งชายหนุ่มที่เคยพบเห็นมาแล้วก็เดินออกมาจากป่าลึกจนเจอเข้ากับกลุ่มคนที่มาล่าเสืออย่างความตั้งใจ ร้องขอคนพวกนั้นว่าให้เลิกตามล่าเสือเสียและเลิกสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเสียทีเหมือนคนพวกนั้นจะเห็นว่าชายหนุ่มมายุ่งไม่เข้าเรื่องไม่ใช่ธุระจึงได้จับไว้ด้วยข้อหาล่าสัตว์ป่าและบุกรุกป่าเพื่อใช้เป็นข้ออ้างของตนชายหนุ่มถูกจับขังไว้ในกรงเหล็กขนาดเท่าฉลอมใส่หมูที่เตรียมไว้สำหรับเสือโดยเฉพาะหากว่าจับเป็นได้ ชายหนุ่มบอกคนพวกนั้นว่าจับตนไว้แล้วไม่ต้องไปตามล่าเสือหรอกเดี๋ยวเสือก็มาคำพูดนี้ทำให้คนพวกนั้นเกิดความคิดขึ้นมาว่าจะนำเอาตัวชายหนุ่มไปมัดไว้กับต้นไม้เพื่อล่อให้เสือออกมาล่าเหยื่อจนล่วงเข้าเวลาเย็นก็ไม่มีวี่แววว่าเสือจะออกมาเลยแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวก่อนที่จะค่ำ มีเสียงร้องโวยวายตกใจแตกตื่นขึ้น ชายหนุ่มที่อยู่ในกรงนั้นหายไปแต่กลับมีเสือโคร่งเข้าไปอยู่แทนทั้งแปลกใจทั้งดีใจที่จับเสือได้ ลืมเรื่องชายหนุ่มและรีบเคลื่อนย้ายเสือออกจากป่าทันทีเสือโคร่งถูกลำเลียงไปจนถึงบ้านหลังใหญ่กลางไร่อันกว้างขวางของผู้การในตอนดึกระหว่างทางไม่มีการดิ้นรนตื่นกลัวของเสือเลยแม้แต่น้อยและทุกคนก็ลืมเรื่องเด็กชายไปจนเสียสนิทมีอาการตื่นเต้นกับเสือที่อยู่ตรงหน้ารวมทั้งผู้การที่เป็นตัวการใหญ่ที่สุดแสดงความพึงพอใจเป็นอย่างมากจู่ๆก็มีเสียงปริศนาขึ้นมาว่าถ้าได้เสือตัวนี้แล้วท่านจะหยุดบุกรุกป่าและสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหรือไม่ คนพวกนั้นแยกย้ายกันหาต้นเสียงแต่ก็ไม่เจอว่ามีใครพูดผู้การก็ร้องตอบไปว่าอะไรที่ฉันต้องการได้ต้องได้ใครหน้าไหนก็ทำอะไรฉันไม่ได้เพียงเท่านั้นเสือที่อยู่ในกรงก็ลุกขึ้นมองสบตาไปที่ผู้การ และมีเสียงถามกลับมาอีกครั้งผู้การก็ร้องบอกกลับไปเหมือนเดิมด้วยความเกลี้ยกล่อมสั่งลูกน้องหาตัวคนพูดให้เจอเดี๋ยวนี้แต่กลับมีเสียงพูดออกมาใกล้ๆว่าไม่ต้องหาฉันอยู่ต่อหน้าท่านนี่ไงล่ะพูดจบเสือก็เดินทะลุออกจากกรงเหล็กนั่นเผชิญหน้าเข้ากับผู้การที่กำลังตกใจตาค้าง แขนขาอ่อนแรงทรุดลงนั่งอยู่ตรงนั้นลูกน้องแตกเห่อวิ่งหนีเอาตัวรอดออกไปคนละทิศละทางการกระทำและคำพูดที่หาสำนึกไม่ได้จากผู้การต้องกลายเป็นศพวิญญาณเฝ้าอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ในไร่แห่งนั้นบางคนก็เล่าว่าผู้การถูกเสือฆ่าตายแต่บางคนก็เล่าว่าผู้การหัวใจวายตายไปซะเองส่วนลูกน้องก็หนีตายเอาตัวรอดกันไปหมดบ้านหลังนั้นก็เลยกลายเป็นบ้านร้างและวิญญาณของผู้การก็คอยหลอกหลอนคนที่เข้าไปลักขโมยลักทรัพย์สินของแก จนหนีตายจับไข้เพ้อคลั่งไปแล้วหลายรายและไม่มีใครเข้าไปบุกรุกและล่าสัตว์ในป่าแห่งนั้นอีกเลย